โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ โทรศัพท์โทรศัพท์วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ มาอัปเดต ถึง อากาศ ยังไม่มีใครมา มาอัปเดตนะคะ วันที่เจ็ดสิงหา ก็วันนี้นะคะอากาศดีมากเลย ยี่สิบสอง องศาเย็นๆหน่อยๆ แต่มีแสงแดดนะคะ แล้วก็ ยังไง ไม่ยังไง <laughs> มาอัปเดตให้ดูเฉยๆ แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะหายไปไหน ไม่ได้หายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอค่ะ เพราะว่าฟังผลเช็คน้ำตาล ว่าจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า <laughs> อายุมันมีเกณฑ์ใช่ป่ะ มัน นะ ตามนั้น อืม ยังไม่มีใครมา ตามนั้นนะคะ ก็ลองดูกัน โอ้โห เมฆสีสวยมากเลย ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นโบสถ์ของคริสเตียนนะคะ อยู่กลางถนน รอดูอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดตอนทำอาหาร ตอนนี้น้ำหนัก เยอะมาก แต่ก็โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีอะไรมาก มารายงานตัวให้ฟังว่า ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ Take care Bye bye Love everywhere โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ